บิ๊กบอสปารีสบอกไม่พอใจลิโอเนล เมสซี่ที่ออกมาพูดเกี่ยวกับปารีสแซงแชร์กแมงแบบนั้น ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะนาสเซอร์ อัล-เคไลฟี่ประธานปารีสแซงแชร์กแมงสโมสรผู้มั่งคั่งได้เผยว่าไม่พอใจที่ตัวลิโอเนล เมสซี่กองหน้าทีมอินเตอร์ไมอามี่ได้พูดเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับเปแอสเชหลังจากที่ตัวลิโอเนลออกจากทีมแล้วโดยบทสัมภาษณ์ที่เมสซี่ได้ออกมาพูดนั้นมีเนื้อความว่าการได้ร่วมทีมกับเปแอสเชนั้นถือเป็นประสบการณ์ที่ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวและเรื่องกีฬา โดยตัวอัล-เคไลฟี่ยังให้สัมภาษณ์อีกว่าคนเราควรจะคุยกันในตอนที่อยู่ร่วมกันไม่ใช่มาพูดเรื่องแย่ๆหลังที่แยกทางกันแล้วมันถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมมันเหมือนไม่ให้เกียรติกันที่จริงตัวเมสซี่ไม่ใช่คนที่แย่หรอกนะแต่ผมไม่ชอบสิ่งที่เขาทำใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ